ตัวของ OR นะครับประกาศงบออกมาเนี่ยเรามอง slightly positive นะครับ สิ่งที่เรามองบวกเล็กน้อยเนี่ยมาจากว่าตัว 2,000 ล้านที่ออกมาเนี่ย มันสูงกว่าที่ตลาดคาดประมาณ 12% นะครับ เราคาดว่าคงมาจากพวกรายการพิเศษแหละที่อาจจะทำให้มันอาจจะสูงกว่าที่ตลาดคาดนะครับใน Core Operation คิดว่าไม่น่าต่างกันมากนะครับ
ครับ
ถ้าตัดรายการพิเศษออกเนี่ยกำไรปกติ 2,300 ล้าน ก็ถือว่าใกล้เคียงคาดนะครับลดลง 3% Q on Q อันนี้อาจจะดูรู้สึกแบบซึมๆอ่ะเพราะว่ามันมีเรื่องของ SG&A นะครับที่เป็น High Season เข้ามาต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ OR จ่ายโบนัสเยอะ นะครับก็เลยมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงปลายปีนะครับ ประเด็นอื่นๆที่อาจจะเหมือนกับ เช็คสุขภาพหน่อยสำหรับงบไตรมาส 4 ที่ออกมามีอะไรน่า concern ไหมก็อาจจะเป็น2ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกคือธุรกิจ Mobility นะฮะตัวการขายน้ำมันของ Commercial เนี่ยอาจจะมี soft ตัวลงไปเพราะว่าการแข่งขันมันสูงขึ้นนะครับคู่แข่งอย่างบางจาก SPRC เนี่ยมีการเข้ามา พยายามแย่งตัว Market Share ในส่วนของธุรกิจ Commercial นะครับแต่ตรงนี้เราได้ลอง cross check ดูเนี่ยการแย่งไปเนี่ย
ครับ
Margin ไม่ค่อยดีนะครับจากที่เรา preview ตัวบางจาก SPRC ไปในคลาสของการขายน้ำมันเนี่ย Margin ทรงถึง drop กันแต่ถ้าดู
ครับ
OR เนี่ยขนาดมี stock loss นะ ค่ากำไรขั้นต้นต่อลิตรทรงตัวได้นะอันนี้แสดงสะท้อนว่า part commercial ของ OR เนี่ยฟื้นขึ้น Q on Q ก็หลักๆมาจากน้ำมันเจ็ตนะจะเห็นได้ว่าการแย่ง market share ไปเนี่ย เป็นการแย่งบนเหมือน pricing อ่ะเรามองว่าอันนี้ไม่น่าจะ sustain แล้วก็ไม่น่าจะดึงได้ต่อเนื่องเพราะว่า แน่นอนว่าคนเราถ้าแย่งไปแล้วมันไม่ได้กำไรดีเท่าไหร่มันไม่มีประโยชน์เขาคงไม่ได้อยากจะทำต่อเนื่องนะครับก็คงกลับยีรอบเดิมว่า
ครับ
เดี๋ยวสุดท้าย market share จะฟื้นตัวได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจากการที่มีการเสีย market share ไปบ้างเรามีการปรับ ประมาณการ OR ลงนะครับเพื่อสะท้อนตรงนี้อันนี้คือ point แรกที่เป็นการตรวจสุขภาพสำหรับงบไตรมาส 4ประเด็นที่2ก็คือกัมพูชานะครับประเด็นนี้ตลาดจะพอทราบกันอยู่แล้วว่าพอมันมีความขัดแย้ง
ครับ
ไทยกัมพูชาเนี่ยทำให้ยอดขายมัน drop นะครับเราก็เลยมีการปรับลดประมาณการสะท้อนจุดนี้ไปด้วยนะครับ เรามองว่าไตรมาส 1รวมถึงปี 2026 กำไรจะกลับมาฟื้นได้ Q on Q แล้วก็ Year on Year ตามลำดับนะครับโดยไตรมาสที่1เนี่ย ได้เรื่องของตัว Mobility ก็คือการขาย น้ำมันสถานีบริการเนี่ยฟื้นตัวนะครับก็ผลกระทบน้ำท่วมน้อยลงแล้วก็ไม่มีปลายฤดูฝนมา กระทบแล้วนะส่วนไลฟ์สไตล์เองเนี่ย
ครับ
มาตรการคนละครึ่งหมดไปแล้วนะครับก็ทำให้ยอดขายเนี่ยฟื้นตัวได้ซึ่งจากที่เราลองสอบถามแนวโน้มมาก็ฟื้นตัวแล้วในไตรมาสที่1นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ SG&A เมื่อกี้นี้ที่เรียนไปว่ามันเป็นโบนัสพนักงานมันเกิดขึ้นใน timing เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันผ่านพ้น high season นั้นไปเนี่ย SG&A ลดลงนะครับก็จะเป็นตัวหนุนไตรมาส 1 2026 เนี่ยทั้งปีเป็นภาพปีเนี่ยการฟื้นตัวมาจากค่าการตลาดที่เรามองว่าฟื้นตัวเพราะว่าถ้าดูจากกราฟขวาล่างเห็นได้ว่าตัวกองทุนน้ำมันกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับตามคาดในไตรมาสที่ 1 เรามองว่าหลังจากนี้เนี่ยด้วยราคาน้ำมันเองก็ไม่ได้สูงมากนะครับภาครัฐน่าจะเข้ามาแทรกแซงน้อยลงน่าทำให้ค่าการตลาดฟื้นตัวได้นะครับส่วนอีกขาหนึ่งก็คือไลฟ์สไตล์คาเฟ่อเมซอนเนี่ยน่าขยายสาขาได้ต่อเนื่องนะครับก็เลยยังคงคำแนะนำ buy สำหรับ OR ที่ 16.50 บาทนะครับในช่วง overhang ของความกังวลธุรกิจกัมพูชาที่ รอความชัดเจนเนี่ย เรารวมในประมาณการไปแล้วในเรื่องของด้อยค่าแล้วก็ผลกระทบของยอดขายที่ลดลง เรามองว่ายังมีโอกาสซื้อได้สำหรับตัว
เอาร
OR นะครับในเรื่องของการฟื้นตัวของธุรกิจหลักใน Mobility และ Lifestyle นะครับก็เลยคงคำแนะนำ buy ที่ 16.50 บาทครับ